สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนป๊อก ภัสสรกรณ์ไม่ทนโดนเหน็บใช้เงินทั้งชาติก็ไม่หมดหลังลงทุนบินไปสักหน้าเมียมาร์กี้ถึงเมืองนอกหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับคุณแม่สุดสวยมาร์กี้ ราศรีบาเลนชิเอกาจิราธิวัฒน์และสามีฮิปฮอปอย่างป๊อก ภัสสรกรณ์จิราธิวัฒน์ลูกชายสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์และอดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยเจ็ด อาภัสราหงสกุลที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากจากการทำช่อง YouTube ของเจ้าตัวและเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านสาวมาร์กี้และหนุ่มป๊อกก็ได้ตัดสินใจพาลูกแฝดน้องมีก้าและน้องมีย่าไปเที่ยวประเทศสเปนซึ่งเป็นบ้านเกิดของสาวมาร์กี้นั่นเองงานนี้ต้องบอกเลยว่าแฮปปี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่และลูกๆกันเลยทีเดียวอีกทั้งทางด้านหนุ่มป๊อกยังได้ลงทุนบินจากประเทศสเปนไปประเทศสวีเดนเพื่อสักหน้าสีภรรยาสาวมาร์กี้ไว้บนเรือนร่างอีกด้วยเสร็จจากการสักครั้งนี้ทั้งคู่ก็ได้บินกลับมาหาลูกๆที่ประเทศสเปนที่ได้ฝากให้คุณยายเลี้ยงไว้ชั่วคราวล่าสุดทางด้านหนุ่มป๊อกก็ได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับภรรยาสาวมาร์กี้พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่ากัจชาขอบคุณนะคะที่บินไปสักเป็นเพื่อนและได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ดราม่ากลางอินสตาแกรมของหนุ่มป๊อกเอาไว้ว่าคู่รักคู่นี้คนมีตังเยอะใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดโดยทางด้านหนุ่มป๊อกก็ไม่ได้ปล่อยผ่านเข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับมีเท่าไหร่ถ้าใช้แบบไม่คิดไม่ทำงานหาเงินก็หมดครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ